สวัสดีครับ น้าหมายสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับมงคลแก้ววันนี้ครับ
ก็อย่างที่เห็นอยู่ได้ศอกใช่ไหมศอกน็อกเลยครับก็
ใช่ครับมาดุจริงๆครับวันนี้
ต่อยถูกวิธีมากวันนี้นะก็มาเล่นหมัดเล่นศอกเป็นของที่ว่า เขาชอบพอดี
ครับ
ครับ
เข้าไปรอบสี่คนสุดท้ายน้าหมายมองถึงแชมป์ยังครับตอนนี้ครับ
พอไปรอบสี่คนสุดท้ายก็มีลุ้นนะ
ครับ
ผมคิดว่ามงคลแก้วก็มีลุ้นนะเพราะว่าช่วงนี้ร่างกายเขาดี ร่างกายเขาดีใช้ได้
ครับ
ซ้อมอยู่ค่าย TBM นี่ร่างกายดีมากเลยนะของเสี่ยตั้มครับ
พอใจไหมครับวันนี้
โอ้ยวันนี้น็อกอย่างนี้หัวหน้าคณะต้องพอใจอยู่แล้วนะครับ
ดีครับน้าหมายครับ
ครับ โอเคครับ
ใช่ครับชนะแล้วครับ
โอ้ยเอาคะแนนเต็มมากเลยอ่ะ
พี่สวัสดีครับ
ชนะแล้วชนะลูกยกหนึ่งครับแอคต้า
น้ำเนี่ยน้ำเปล่าขอน้ำเปล่าหน่อย
สวัสดีครับมงคลแก้วครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างวันนี้มาดุเหลือเกิน
ครับ
เกมมาชกบนเวทีเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็เขาก็พลาดโดนศอกครับ แม้ก็เหนือเขาใหญ่
ก็มีเถียงมีโต้เราเหมือนกันนะ
ครับใช่ฮะ
แต่จังหวะที่ลงนี่โดน
ศอกฮะศอก
ทำไมมันดุขนาดนี้แฟนมวยถามมา
ครับ ก็ทัวร์นาเมนต์นี้ผมก็ต้องการแชมป์ครับ
แต่คาดหวังไหมตอนนี้เข้ามารอบ สี่คนแล้ว
รอบ4 คนละ ก็
คาดหวังไหมครับ
คาดหวังนะคาดหวังผมตั้งใจครับ
เป็นไงบ้างมาชกในกติกา RWS ตอนนี้ชินกับกติกาหรือยังครับ
ก็เริ่มชินแล้วครับเพราะว่าเขา ต้องเดินสไตล์บู๊ดุดันแล้วก็มีหมัดออก อาวุธต้องครบเครื่องฮะ มีแต่เข่าอย่างเดียวก็ไม่ได้
เห็นน้าหมายว่าไป เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่
ที่เบียมยิมครับ
เป็นไง แตกต่างกับ
ของพี่ตั้ม ก็วันนี้ขอขอบคุณลูกพี่ใหญ่นะหมายพี่เงาะแล้วก็ พี่ตั้มบางไก่ครับที่ให้ผม สถานที่ไปซ้อมครับ
แล้ววันนี้พอใจไหม
พอใจมากครับ
โอเค
ครับ
อยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศที่เชียร์มงคลแก้ววันนี้นะครับ
ก็ ฝาก FC มงคลแก้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจติดตามผมต่อไปในทุกๆไฟต์นะครับ ผม ตั้งใจทำหน้าที่ดีที่สุดครับ
โอเคครับมงคลแก้วยินดีด้วยครับ
ครับครับผมครับ
ครับ วันนี้ครับ แก้ว